ไปทางหันกับมันสิมีเลี้ยวซ้ายอ้อมไปหันเลย
มาถึงแล้วนะคะ รถตู้มาส่งถึงที่เลยค่ะ ตรงที่เช่ามอเตอร์ไซค์ในเมืองปากเซเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูร้านเช่ามอเตอร์ไซค์กันค่ะ
ยังอยู่ดิ
ที่ไลน์มาบอกว่าจองเวฟคันหนึ่งค่ะ
เบิ่งแล้ว
นี่ก็จะเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ที่จองไว้นะคะจองอยู่ในเมืองปากเซสปปลาวนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า เขาจะให้เช่าราคาประมาณไหนราคาเท่าไหร่ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้สิยังบ่เพราะว่าตัวนี้หันส่วนหลายเขาขี่คนหนึ่งมัน
โอ้กี่คน
พอดีแม่นแต่ว่าให้ขี่สองคนมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันสิอืด
มีกี่สองคนได้อยู่ อันนี้ได้
ร้อยสิบยังบ่ ตัวใด อ้าวร้อยสิบ
ย่างย่างย่างอยู่
ร้อยสิบตัวใดวะยังคันหนึ่งมันสิต่างกันบ่หลายปานใดดอก
อืมบ่เป็นหยัง
เอา
ไปเอาร้อยสิบแม่นบอกไว้ก่อนเพราะว่าบางคนเพิ่นกลับมาเพิ่นก็สิว่า เอ้าจะคือบ่บอกข้อยว่าเว็บร้อยมันบิดบ่มัน
พาสปอร์ต
ทางนี้ไปตาดเลาะส่วนหลายสิเป็นสิเป็นฝรั่งไป
เฮ้ย
บอกอ๋อแถวนี้ฝรั่งไป
ฝรั่งไปฝรั่งไปสิไปหอบนี่เลยส่วนหลายแม่นหอบนี่เลยหอบนี่แต่ว่าถ้าเป็นคนไทยไปค่ะจะขึ้นอันนี้แล้วก็กลับแต่
อ่า
อันนี้มันไปใส่
ถ้าเป็นฝรั่งไปค่ะจะหอบนี่
อันนี้มาฮอดใส่
หอบแถวนี้นี่ตาดตายิกเสือน้ำตกที่ว่าช่วงหน้าฝนเขาฮิตๆกัน
น้ำตกตอนนี้มีน้ำบ่ อยู่ซื่อใดน้ำตก
เส้นนี้แม่นเบิดเลยน้ำตกเฮาอยู่พี้ปากเซ
ไสเฮาอยู่ไสนี่
อันนี้เขาอยู่นี่
อันนี้มันก็สิเกาะแกะออกมาจากนี่
เออนี่เลยเออนี่บ่แม่นเรา
อันเดียวกันแต่ว่ามันสิรายละเอียดมันจะบ่หลายเท่าอยู่นี่
เฮาอยู่นี่
ปากเซ
เราก็จุดไว้บางนี้เขาอยู่นี่
เมื่อ เฮาไปเส้นใดอะเนาะ
ปากเซพี่
นี่เขาอยู่นี่ตอนนี้
ไปเส้นนี้ตรงอย่างเดียว
ตรงอย่างเดียว
ปากกานี่
สามสิบแปดกิโล
จุดไว้ตอนนี้เขาอยู่นี่
นี่เฮาอยู่นี่เฮาก็ตรงตรงเส้นนี้เนี่ยตรงตรงไปเลยนี่ตรงมาแถวนี้นี่น้ำตกนี่ตาดฟานตาดเยืองตาดจำปีมันจะอยู่แถวแถวนี้อันนี้เขา
โอ้อยู่นำกัน
เขาซูมมานี่ซื่อๆ
อืม
อันนี้คือเขาขยายออกมานี่ให้นี่
ต้องไปมื้ออื่นจังสิได้บ่มื้อนี้บ่ทันบ่
ขับเลย
ได้เป็นหยังสิบ่ทัน
ท่านบ่ท่านบ่
มื้อนี้ผมสิไปอั่นพี่แหมแล้วเราข้ามแม่น้ำกลับคืนไปพี่แหม
สิไปวัดภู
แม่นวัดภูกับไอ้มรดกโลกแหม
อยู่นี่
อ่าวัดภูกับมรดกโลกอันเดียวกัน
เด้อ
เออนั่นแหละเพิ่นว่าแม่นบ่
วัดภูกับมรดกโลกอันเดียวกันเขา
อันพระเจ้าใหญ่แหม
พระ
พระเจ้าอยู่สูงทั้งภูเขาแหมครับ
สูงสูงหั้นเขาเอิ้นภูสะเหล่า
เออนั่นล่ะสิไปวัดนี้ก่อนแล้วจังสิไป
มันขึ้นเขาสูงบ่
มรดกโลก
ขึ้นเขาสูงบ่
เขาส่วนหลายเขาไปเขาสิไปวัดภูก่อนเขาจึงกลับมาตัวสูงสูง
แม่นนั่นล่ะ
เออ
สิไปวัดผู้
เลยไปวัดภูก่อนมา
เขาสิมานี่ก่อน
เออ
นี่ก่อนกลับมาจั่งแวะนี่
เออ
เพราะว่าอันนี้ส่วนหลายขึ้นไปตอนกลางวันมันร้อน
อืม
เขาจะขึ้นกันยามมื้อแลงชมวิวแต่
ตอนนี้เขาอยู่นี่อยู่อะไร
ตอนนี้เราอยู่พี้
อันนี้บัด
รู้จักอยู่หม้องนี้เคยผ่านมาแล้วบ่ซั่น
อันนี้มรดกโลก
เออ แม่นมรดกโลกจะแม่นอันนี้
ลูกหลายแค่อากาศ ผมเข้ามาผมเจอเลย
มรดกโลกอยู่ไกลบ่
มรดกโลกอันนี้ แล้วก็วนวนวนในนี้หรือว่าสิมาจำปาสักนี่อันนี้เมืองเมืองจำปาสักก็
อันนี้ อันนี้หม้องเที่ยวเป็นอิหยัง
มันส่วนหลายมันก็สิเป็นเมืองเก่าแก่สิเป็นพวกวัดแต่ก็บ่ได้เป็นแบบว่าวัดใหญ่แรงส่วนหลายก็เป็นวัดร้านอาหารทั่วทั่วไป แล้วตอนกลับมาเราจั่งแวะขึ้นนี่ยามมื้อแลงมันจั่งบ่ร้อนถ้าขึ้นยามกลางวันมันร้อน
เพราะว่าเราต้องไปเราไปด้านนั้นมื้ออื่นจั่งสิไปมื้อนี้มันเพราะว่ามันสวยแล้วมัน
แม่นมื้อนี้
ใกล้สิเที่ยงแล้ว
มื้อนี้เราไปนี่ไปกลับไปกลับได้แม่นมันมันมันก็บ่ไกลมันสี่สิบสามกิโลแต่ว่าเวลาเราไปบ่อนเที่ยวมันจะบ่มันจะบ่หลายคือทางนี้
เพราะว่านี่มันใกล้แม่นบ่ล่ะ ฟัง
เออคือคือแบบว่าบ่อนแวะบ่อนดิ้นอิหยังมันจะบ่หลายคือทางนี้มันใช้เวลาเฉพาะแต่แบบว่าขับรถซื่อซื่อ
อ๋อ
เพราะว่าเขาปิดเขาปิดให้เข้าหั้นสี่โมงแลงปิดให้ออกหกโมง
สี่โมงแลง อ๋อ สี่โมงแลง
สี่โมงแลงนี่แม่นปิดให้เข้าแล้ว แล้วก็
คือ ถ้ารอแต่คนออกมา
แม่นรอแต่คนออก
ปิด
หกโมงแลงก็คือแบบว่าเขาเขาให้ออกให้เบิดหั้นนะ แล้วกลับมาเราก็จั่งมาแวะนี่ขึ้นขึ้นเทิงภู
ภู ภูหยังภูสะเลา
ภูสะเหล่า
ภูสะเลา
ต้องขับขับเก่งแหน่เด้อจั่งกล้าขับขึ้นข้อยยังบ่กล้าขับขึ้น <laughs> ข้อยย้าน ข้อยย้านข้อยอันนี้
อันมันชันติ
แม่นมันชันแล้วก็โค้ง
โอ้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องถามเลา
มันชันแล้วก็โค้งแบบว่าคันผู้ใดบ่รู้ทางบ่ชินทางแหน่ก็ล้มก็มีมีผู้ล้มอันตรายข้อยคนกับพื้นที่ข้อยยังบ่ค่อยกล้าขึ้น
อืม ต้องไปมันต้องไปคนพาไปแม่นบ่
แม่น
คนขับรถ
มันมันย่างขึ้นได้แล้วก็ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้แต่ว่าสำหรับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องแบบว่าคนขับเก่งเออ
อ๋อ
ถ้าเลาขับเก่งก็บ่เป็นหยัง
พอ
แล้วก็ย่างก็
พอขับเป็นอยู่
ย่างก็เมื่อยบัดนี้
แต่ว่าอยากรู้เส้นทางนี้
เออย่างก็เมื่อย
อันนี้คนไทยสิมาฮอดนี่
ส่วนหลายคนไทยสิไปเส้นนี้นี่เลยฮอดแถวนี้แล้วก็กลับ
ตอนนี้เราอยู่นี่
แม่น
ตอนนี้อยู่นี่
ส่วนน้อยที่คนไทยที่สิมาเส้นนี้แต่ฝรั่งมาหลาย ฝรั่งคือทุกคนทุกคนที่จะไปนี่
อันนี้มันมันมีหยังแหน่อ้อมมัน หม้องเที่ยวเป็นอิหยังแหน่เป็น
อยู่นี่เป็น
น้ำตกคือกันบ่
อยู่นี่เป็นสวนกาแฟ
เออนี่สวนกาแฟสวนกาแฟ
เออเป็นทัวร์ที่แบบว่าเขาให้ย่างเที่ยวกับ
เฮาจะเฮามอไซค์ไปเฮาก็ไปได้บ่
ได้ฝรั่งไปก็ไปมอเตอร์ไซค์เบิดทุกคน
นี่ เที่ยวที่ตามมาในสวนกาแฟ
มันก็เป็นทัวร์นี่เดะเขาเฮ็ดทัวร์ย่างกับเกี่ยวกับเจ้า
อันนี้มันอิหยัง
อันนั้นบ่แม่น เป็นหมู่บ้านซื่อ
อันวัดนี่เด้วัดอยู่ใกล้ๆในเมืองนี่วัดอิหยัง
ๆวัดหลวง อยู่ใกล้ๆนี่ขึ้นไปนี่ก็แม่นละ
มันมันมีหม้องเที่ยวบ่มันเป็น
มันก็เป็นศาลหลักเมืองหอหลักเมืองธรรมดาแล้วก็เป็นวัดดั้งเดิมวัด
วัดดวง
วัดหลวง
วัดหลวง อันนี้สวนกาแฟอันนี้มันอิหยัง
อันนี้สิเป็นเขาเอิ้นว่าตาดเลาะตาดเลาะแต่ว่าเขามานี่
อันนี้เป็นวัดติ
แม่นวัดก็บ่ใหญ่ปานใดทางยากนี่ถ้าเป็นรูปแบบนี้แม่นทางยาก
แล้วเจ้าขี่รถเขาบ่ได้แล้วว่าเราเราว่ามันสั้น
ขี่ขี่ได้แต่ว่าต้องเอ่อขี่เก่ง <laughs> ค่ะ
ขี่ได้อยู่แต่เราก็บ่กล้าขี่
ขี่ขึ้นได้
นี่ ใช่ล่ะ
หลายคนก็ขี่ขึ้นหลายคนก็บ่กล้าขี่นี่ขึ้นนี่
นี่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 
โอ้ยก็ไปเบิ่งอะล่ะ
ภูสะเหลานี่
เออ
เออ
มันสั้นแล้วว่ะ
มันสั้นบางบางคนไปก็ล้ม
มันก็บ่ อันนี้เฮาเข้าไปนี่อัน สี่โมงเพิ่นปิด
อยู่ไส
หม้องสิไปนี่เจ้า
มรดกโลกบ่
มรดกโลกสี่โมงปิด
ปิดให้เข้าหกโมงปิดให้ออกให้
ปิดให้เข้าแล้วหก
โอ้
มันเบิด
โมงคือไล่คนออกหมดเลย
ยมันทันอยู่ดอก
ประมาณชั่วโมงหนึ่งขับรถจากปากเซ
อืม
แต่ว่าขึ้นมานี่มัน
ชั่วโมงหนึ่งเป็นเป็นศาลหลักเมืองเป็นเป็นวัดเก่าแก่ของเมือง
ไปรอตลาดดาวเรืองก่อน
เออ
ถ้าไปตามน้ำตกแต่ละบ่อนหรือว่าไปตามวัดภูเขาก็จะมีบ่อนฝากรถให้ฝากรถบางบ่อนก็ห้าพันบางบ่อนก็สิบพันกีบ
อืม
ถ้าเวลาเราฝากแล้วเขาจะแบบว่ารับประกันความปลอดภัยให้เราแต่ถ้าพักโรงแรมคำฟองเพิ่นน่าจะมีบ่อนจอดทางหลังโรงแรมเอาเข้าไปจอดทางหลังแล้วอยู่ใต้เบาะเราจะมีโซ่ล็อกล้อให้ล็อกล้อไว้ตอนจอด
ครับ ครับ นอน
อยู่วัดภูสิบพันค่าจอดรถ ห้าสิบพันค่าคนเข้าต่อหนึ่งคน
ห้าสิบพัน
ห้าหมื่น
อืม
แปดสิบกว่าเก้าสิบ
อืมเสียค่าเข้าพร้อม
แม่น ค่าเข้าคนละห้าหมื่นถ้าคนลาวประมาณสามหมื่นบ่บ่แน่ใจ
น่าจะแม่นเพราะว่าอันไปวัดถ้ำนางแอ่น ก็ห้าห้า ห้าสิบพันแต่ว่าคนลาวเพิ่นเอาสามสิบแม่นมันก็คือกันแม่นบ่
แม่นอยู่ไสก็คือกัน คนไทยบางคนมาเพิ่นก็เว้าลาวก็บ่ได้เสีย
ก็เว้าลาวนี่ล่ะพูดถึงว่าเนาะ
เว้าลาวแต่ว่าบางคนก็มันก็แบบว่าสำเนียง
สำเนียงบ้านเพิ่นเออ
สำเนียงบ่คือกัน
สำเนียงบ่คือกัน
สำเนียงบ่เหมือนกัน
อันนี้เก็บไว้ สามแสนกีบ ตำรวจคันเพิ่นถามหาเอกสารก็เอาอันนี้ให้เพิ่นเบิ่ง
อ๋อ
เราก็ใส่หมวกกันน็อกมีหมวกกันน็อกให้
อันนี้ได้แสนสองแสนสามแสนแม่นบ่
โอเคหมวกกันน็อกเดี๋ยวอันนี้
เที่ยวไปไหนก่อนครับห้องเที่ยวไปซอยนี้ดิ
ไปไปทางนี้ ถ้าบ่ไปทางนี้จะสิย้อนสอนเด้ย้อนสอนน้อยหนึ่งไปทางนี้ก็ได้ ไปทางหันตรงตรงไปจนฮอดสี่แยกแล้วก็เลี้ยวขวาตรงไปอีกก็สี่แยกอีกแล้วก็เลี้ยวขวาก็แม่นเลย
ไปกันค่ะ เราได้มอเตอร์ไซค์ได้เช่ามอเตอร์ไซค์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไปหาที่พักกันค่ะ ได้เช่าคันนี้ค่ะ เรียบร้อย ไปหาที่พักที่เช่าโรงแรมกันค่ะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ไม่รู้ว่าไกลหรือเปล่าไปกันค่ะ
เนี่ยนี่ ผมบ่แม่นที่เนี่ยสิ อ่าเนี่ย
ถึงแล้วค่ะ โรงแรมคำฟอง เขาบอกว่าโรงแรมคำฟองตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าโรงแรมคำฟองจะวันละเท่าไหร่คะ คืนละเท่าไหร่ วันละเท่าไหร่ค่ะ
โรงแรมคำฟอง
เดี๋ยวเราเดินเข้าไปติดต่อด้านในกันนะคะว่าเขาให้เช่าวันละเท่าไหร่ค่ะ
สองแสนกีบ
มีห้องใดว่างแหน่ ราคาเท่าใดแหน่จ้า
นั่งอันเตียงเดียวยังห้องได้อีกจะเฮ็ดบ่ทันแล้วนอกจากสามหนึ่งสี่
ตอนนี้ชุกำลังมาสอบถามราคาโรงแรมนะคะ ราคาเขาจะคิดราคาวันละเท่าไหร่
อืมนั่นก็เตียง เตียงเดี่ยวก็ได้
คืนละเท่าไหร่ เดี๋ยวรอดูราคากันนะคะว่า
สี่สามเก้าโอเคแล้วบ่
จะประมาณ ราคาจักบาท
สองแสน
สองแสนกีบ ถือเท่าไหร่สามร้อยบาทบ่
ราคาถูกสุดกว่านี้บ่มีบ่จ๊ะ
ห้องอยู่ด้านหลังบ่ ห้องมันอยู่ด้านหลัง ข้างบนนี่บ่
แม่
นี่บ่ถูกสุดแล้ว
สุดละสองแสนกีบ
อืม
เตียงคู่เราสิขึ้นเป็นสองแสนซาว
อ๋อถ้าเตียงคู่มันจะเป็นสองแสนเก้า
สองเตียง บัดนี้เตียงแบบครอบครัวเราสิเป็นสามแสนสามสิบ
อ๋อ นอน
ตัวใหญ่
นอนได้หลายคน
นอนได้หลายนั่งสามหนึ่งสี่โอเคบ่นั่ง
ตอนนี้เขากำลังเช็คห้องให้นะคะว่าห้องไหนว่างบ้างค่ะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าเราจะได้ห้องไหนค่ะ
นั่งห้องสามหนึ่งสี่ป้อนกระแจลงมาแน่
วันนี้เราจะมาพักที่โรงแรมคำฟองนะคะ เมืองปากเซค่ะ
มาพักที่โรงแรมคำฟองนะคะ ก็เตียงก็ประมาณสองแสนกีบคืนละสองแสนกีบ
อยู่ที่ห้องพักเขาจะขอเอกสารพาสปอร์ตนะ
ถ่ายเอกสารเอาเพราะว่าเมื่อกี้เอาไว้เอาไว้ห้างรถ
แม่ โอเค โอ้โอเคเอาเอาก็ได้
พักโรงแรมแห่งนี้โรงแรมโรงแรมฟองจันทร์เขาจะขอเอกสารพาสปอร์ตนะคะ ถ่ายเป็นสำเนาให้เขานะคะ เดี๋ยวเรารอเขาทำเดินเรื่องให้แล้ว เราก็จะขึ้นไปพักข้างบนนะคะ ที่โรงแรมนี้ค่ะ เขาบอกว่าได้ชั้นสามนะคะ ค่าห้องพักเขาบอกว่าวันละสองแสนกีบนะคะ
เอาเยอะขึ้น
เอาคืนเดียวจ้ะ
เดียวก็สองแสนแล้วก็มัดจำกระแจแสนหนึ่ง
มาจำ
เป็นสามแสนแสนส่งกระแจคืนให้เราก่อน
อ๋อเอากลางคืน
แม่
ได้ห้องได้โรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมคำฟอง อยู่ชั้นสามนะคะ
เดี๋ยวเราเอารถมอเตอร์ไซค์ไปเก็บแล้วเราเดินขึ้นไปดูห้องนะคะ ข้างบนห้องชั้นสามค่ะ เอากระเป๋าขึ้นไปเก็บไว้บนห้องกันค่ะ ข้างในนี้จะเป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ที่เขาเช่ามาพักที่ห้องนี้นะคะ เราขึ้นไปด้านบนกันค่ะ ไปด้านบนกันนะคะ ไปดูห้องพักกันค่ะ อยู่ชั้นสามนะคะ ห้องแอร์นะคะ ไม่ใช่ห้องพัดลมค่ะ วันละสองแสนกีบค่ะ ไปกันค่ะ ไปด้านบนกัน ว่าห้องจะเป็นแบบไหนน่าอยู่ไหม ไปดูห้องด้วยกันค่ะ อยู่ชั้นสามนะคะ
อันนี้ชั้น
ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่หนึ่งขึ้นไปอีกนะคะ
ชั้นหนึ่ง นี่ไงชั้นสามนะ สามหนึ่งสี่
ถึงแล้วนะคะ ชั้นสามค่ะ สบายดี
ในชั้นสามในห้อง
ใกล้จะถึงห้องแล้วนะคะ ไปดูห้องด้วยกันค่ะ ถึงแล้วนะคะ ห้องสามหนึ่งสี่ค่ะ
กุญแจนะคะ เข้าห้องเลยค่ะ ข้างในเป็นยังไง อยู่ไหม นี่ เก็บบัตร มาถึงห้องแล้วนะคะ นี่ห้อง สอง สองแสนกีบต่อวันนะคะ แล้วก็มัดจำไปอีกแสนกีบ ก็จะรวมเป็นสามแสนกีบนะคะ นี่ห้อง เดี๋ยวพาดูนะคะ
ห้องก็โอเคอยู่นะคะ
มีกระจก แล้วก็มีตู้เสื้อผ้านะคะ เป็นห้องแอร์นะคะ เป็นห้องแอร์ มีแอร์ แล้วก็มาดูห้องน้ำค่ะ มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ใช้ได้อยู่นะคะ ก็ตกคืนละประมาณ สองแสน สองแสนกีบเงินไทยก็ประมาณเท่าไหร่ ก็มีห้องน้ำนะคะ ประมาณนี้ ก็ โอเคได้อยู่นะคะ คืนละสองแสนกีบ มัดจำหนึ่งแสนกีบ รวมเป็นสามแสนกีบนะคะ
ติดตาม อี พี หน้านะคะว่าเราจะไปไหนต่อ
ประมาณนี้ค่ะ